สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจมาก ๆ เลยนะครับ Decentralization หรือการกระจายอำนาจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่แบบว่า กำลังเปลี่ยนโลกเทคโนโลยีกับการเงินเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เรามีข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้กันมากขึ้น เป้าหมายคืออยากจะเจาะลึกให้เห็นภาพชัด ๆ กันไปเลย
ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ เนาะ decentralization ก็คือ ระบบที่มันไม่มีศูนย์กลางควบคุมอะค่ะ
ไม่มีศูนย์กลาง หมายความว่าไงครับ
ก็คือการตัดสินใจการทำงานต่างๆ เนี่ย มันกระจายไปอยู่กับหลายๆ คนหรือหลาย ๆ ส่วนในเครือข่าย ไม่ได้รวมอยู่ที่เดียว ไม่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งคอยสั่งการ
อ๋อ ครับครับ ฟังดูเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเดิมๆเลย แล้วหลักการสำคัญของมันคืออะไรครับ ที่ทำให้มัน work
หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สาม อย่างค่ะ หนึ่ง คือการกระจายอำนาจตัดสินใจจริง ๆ ให้เอ่อสมาชิกในเครือข่ายมีสิทธิ์มีเสียง
อืม ครับ
สอง คือลดความเสี่ยง ถ้าจุดกลางมันล่ม ระบบอื่นก็ยังไปต่อได้ ไม่พังทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วก็ สาม ค่ะสำคัญมากคือความโปร่งใส ทุกคนในระบบเนี่ยสามารถเข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบข้อมูลได้เท่า ๆกันหมดเลย
ประเด็นโปร่งใสนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ แบบนี้ก็ช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือได้เยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นก็โยงไปถึงประโยชน์ข้ออื่น ๆ ด้วย อย่างความปลอดภัยที่มันสูงขึ้น เพราะแฮกเกอร์จะโจมตีจุดเดียวให้ล่มทั้งระบบไม่ได้
ครับ
แล้วก็เรื่องลดต้นทุน ลดเวลา เพราะเราตัดตัวกลางออกไปเยอะเลยเอ่อกระบวนการมันก็เลยเร็วขึ้นถูกลง
แล้วก็สร้างความไว้ใจได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะไม่มีใครมาแก้ข้อมูลตามใจชอบได้
ถูกต้องค่ะ พอพื้นฐานเป็นแบบนี้ ตัวอย่างที่เห็นชัดสุดๆ ก็หนีไม่พ้น Blockchain นั่นเองค่ะ
อ่า ใช่เลย Blockchain นี้ได้ยินบ่อยมาก มันทำงานยังไงนะครับ ในแง่ของการกระจายอำนาจ
คือบ Blockchain เนี่ยข้อมูลธุรกรรมหรือข้อมูลอะไรก็ตาม จะไม่ได้เก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แต่จะถูกสำเนาแล้วก็กระจายไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง ในเครือข่ายที่เราเรียกว่า node นะคะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนมีสมุดบัญชีหลาย ๆ เล่มที่เหมือนกันเป๊ะเก็บไว้หลาย ๆ ที่
ประมาณนั้นเลยค่ะ พวกคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin Ethereum ก็ใช้หลักการนี้ทำให้เราส่งเงินดิจิตอลหากันได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านแบงก์เลย
แล้วที่เขาพูดถึง smart contract เหรอครับ อันนี้คืออะไร เกี่ยวข้องกันยังไง
Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะนะคะ มันเหมือนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขียนเงื่อนไขไว้ล่วงหน้าบน Blockchain
โปรแกรม
ใช่ค่ะ พอเงื่อนไขครบตามที่กำหนดไว้ในโค้ด มันก็จะทำงานตามนั้นโดยอัตโนมัติเลย เปรียบเหมือนตู้กดน้ำอัตโนมัติ พอหยอดเหรียญครบ น้ำก็ออกมาเอง ไม่ต้องมีคนมากดให้
โอ้ เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือเขียนกฎไว้แล้วมันทำงานเอง โปร่งใสด้วย ไม่ต้องมีคนกลางมาตัดสิน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ต่อยอดไปสู่เรื่องอื่น ๆ ได้อีกเยอะเลย โดยเฉพาะในโลกการเงินที่เราเรียกว่า DeFi
DeFi หรือ Decentralized Finance ใช่ไหมครับ อันนี้คือเอาไปใช้กับการเงินยังไงบ้าง
ก็คือยกบริการทางการเงินแบบเดิมๆมาทำบน Blockchain แบบไม่มีตัวกลางค่ะ เช่นเอ่อตลาดแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลแบบกระจายศูนย์อยู่ DEX อย่าง Uniswap PancakeSwap
ที่ให้คนแลกเหรียญกันเองได้เลย
ใช่ค่ะ หรือเอาเหรียญไปฝากเพื่อรับผลตอบแทนที่เรียกว่า staking หรือ yield farming อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ทำได้โดยไม่ต้องผ่านสถาบันการเงินแบบเดิมๆ
ฟังดูแล้วมันไปไกลกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองอีกนะครับ เห็นว่ามีเรื่อง DAO ด้วย อันนี้คืออะไรครับ
DAO หรือ Decentralized Autonomous Organization ค่ะ มันคือองค์กรรูปแบบใหม่ที่แบบว่าบริหารกันด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์หรือ Smart Contract เป็นหลักเลย
โห บริหารด้วยโค้ด
ค่ะ แล้วการตัดสินใจสำคัญสำคัญก็มาจากการโหวตของสมาชิกที่ถือโทเค็นขององค์กรนั้นๆ มันก็เลยโปร่งใสแล้วก็เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น หรือแม้แต่การระดมทุน crowdfunding เดี๋ยวนี้ก็มีใช้ Blockchain ช่วยให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้มากขึ้นค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆนะครับ แต่ เอ่อ มันน่าจะมีข้อจำกัดหรือความท้าทายอยู่บ้างใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความซับซ้อนทางเทคนิค การพัฒนา การดูแลระบบพวกนี้ยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงอยู่
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพ บางทีอาจจะยังช้ากว่าระบบรวมศูนย์ เพราะต้องรอการยืนยันจากหลาย ๆ โหนดในเครือข่าย
อ๋อ ที่ต้องรอกันนานๆหน่อยเวลาทำธุรกรรมบางอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็บางทียังขาดมาตรฐานกลาง ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างระบบบล็อกเชนต่าง ๆ หรือ interoperability ยังเป็นเรื่องท้าทายอยู่
แล้วเรื่องความเสี่ยงล่ะครับ เคยได้ยินเรื่อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack อันนี้น่ากังวลไหม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack เป็นความเสี่ยงทางทฤษฎีค่ะ คือถ้ามีกลุ่มไหนคุมพลังประมวลผลได้เกินครึ่ง ก็อาจจะเข้ามาควบคุมหรือแก้ไขข้อมูลได้
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่มันก็เกิดได้ยากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ โดยเฉพาะกับเครือข่ายใหญ่ ๆ แล้วก็มีการพัฒนากลไกป้องกันอื่นๆ อย่าง Proof of Stake มาช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ไปเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ ครับครับ ถึงจะมีข้อจำกัดแต่ดูเหมือนอนาคตของ decentralization ก็ยังไปได้อีกไกลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แนวโน้มคือเติบโตเรื่อย ๆ เลย เรากำลังเห็น เว็บ สาม หรืออินเทอร์เน็ตยุคใหม่บน Blockchain ที่ให้ผู้ใช้ควบคุมข้อมูลตัวเองได้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็มี Metaverse โลกเสมือนที่ Blockchain กับ เอ็น เอฟ ที จะเป็นแกนหลักของเศรษฐกิจดิจิทัลในนั้นเลย
อืม
นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาเรื่องการเชื่อมต่อระหว่าง Blockchain interoperability แล้วก็เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพหรือ Scalability Solutions อย่างพวก Layer ทู ที่จะมาช่วยให้ระบบเร็วขึ้น ค่าธรรมเนียมถูกลง ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ
สรุปได้ว่า decentralization นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเอ่อเหมือนการปฏิวัติวิธีคิดเลยนะครับ ที่จะลดการพึ่งพาตัวกลางเพิ่มความโปร่งใส มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในโลกยุคดิจิทัล
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก แต่ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
คือพออำนาจมันกระจายออกไปมาก ๆ ให้แต่ละคนแต่ละโหนดมีอิสระมากขึ้นเนี่ย ความท้าทายจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือความเร็วแล้วล่ะค่ะ แต่อาจจะเป็นเรื่องว่าเราจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมได้ยังไง ระหว่างอิสระของแต่ละส่วน กับความมั่นคงปลอดภัยของระบบโดยรวมทั้งหมด ซึ่งเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมาก แล้วก็อาจจะต้องหากลไกกำกับดูแลแบบใหม่ ๆ ที่เรายังต้องค้นหากันต่อไปค่ะ